มากวน อุ้ย พุ้นน่ะ ถ้าเฮาใช้ยา มันก็เป็นอันตรายต่อเฮากินเนาะ เพราะว่าสตรอเบอรี่เฮาสุกแดงแล้วหน่วยใหญ่ๆ ก็เบิ่งเอาค่ะ โอ้ย โห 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 เห็นบ่คะ นี่เนาะ สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกันกับ Mae Joy คือเก่าเนาะ มื้อนี้นะคะ ที่ช่องของ Mae Joy Show เนาะ แม่จอยสิพามากำจัดมด <laughs> ในสตรอเบอรี่นะคะ ถ้าเฮาปลูกในดินแบบนี้เนาะ ในกระถางแบบเนี้ย สตรอเบอรี่มันมีความหอมของมันในตัวอยู่แล้ว แล้วก็มีรสชาติที่หวานเนาะ มดกะสิมากวนนะคะ มดกะสิมากัดเนาะ มื้อนี้ Mae Joy สิพามาไล่มัน ไล่ให้มันหนีนะคะ โดยที่บ่ได้เป็นอันตรายต่อเฮาต่อคนกินเนาะ วิธีง่ายๆนะคะ เดี๋ยวแม่จอยสิพาเบิ่ง นี่นะคะ นี่เห็นบ่ มดนะคะเนี่ย ภาษาบ้านแม่จอยเอิ้นมดงามนะคะเนี่ย เพราะว่ากลิ่นของเขามันหอมเนาะ เห็นบ่คะ มดมากวน อุ้ย พุ้นน่ะ ถ้าเฮาใช้ยา มันก็เป็นอันตรายต่อเฮากินเนาะ เพราะว่าสตรอเบอรี่เฮาสุกแดงแล้วหน่วยใหญ่ๆ ก็เบิ่งเอาค่ะ โอ้ย โห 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 เห็นบ่คะ นี่เนาะ เดี๋ยวแม่จอยสิพามาไล่มันนะคะ มันสิหนีเนาะ อันนี้แม่จอย โอ้ย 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 มดกัดมือ มดกัดมือ แม่จอยเคยใช้ เวลามันเข้าไปกวนในเฮือนนะคะ เนี่ย อุ้ย เสียหายหมดเลยค่ะ เบิ่ง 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 ผมมีแต่มดเนาะ วิธีก็คือนี่ แป้งนะคะ แป้งแค อันนี้เป็นแป้งแค แป้งเฮาทานี่แหละเนาะ บ่เป็นอันตรายต่อเฮานะ เฮาไปล้างออกได้นะคะ พอเฮาพ่น เฮาบีบใส่เนาะ ไปพ่น เวลามันขึ้นเฮือนขึ้นหยังเนี่ย ไปกวนในเฮือนเนี่ย บีบแป้งใส่หนีค่ะ หรือว่าเนี่ย แบบนี้เลยนะคะ นี่บีบใส่แบบนี้เลย เดี๋ยวมันก็หนีของมันเอง เดี๋ยวพอสตรอเบอรี่เนี่ยเฮาก็ไปล้างไปเฮ็ดหยังเนี่ย บ่เป็นอันตรายต่อเฮาเนาะ เพราะว่าเป็นที่เฮาใช้อยู่นะคะ นี่ นี่ เห็นบ่คะ มด มด มดเนี่ย นี่ก็บีบใส่เลย นี่บีบใส่แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมันก็หนีเองนะคะ มดมากวนนะคะ เพราะว่ามันก็สิหอมเนาะ มันสิหอม มันสิหวานนะคะ มันก็มีกลิ่นหอมของมันอยู่แล้วเนาะ สตรอเบอรี่กำลังสุกแดงแบบนี้นะคะ เฮาก็บีบใส่ นี่บีบใส่นำ ถ้ามีมดตรงไหนเฮาก็บีบใส่เลยนะคะ โรยไปนี้ อันนี้บ่เป็นอันตรายต่อเฮานะคะ คนกิน มดมันก็สิหนีนะ มันบ่ตายนะคะ มันบ่ได้ตายเด้อ อย่าเข้าใจว่ามันตายนะคะ มันสิหนี เดี๋ยวมันก็หนีเองค่ะ นี่ มดมากวน เห็นนะ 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 หลายขนาดเลยมดนะ นี่ เพราะว่าสิใช้ยาฆ่ากะ เก็บกินอยู่ซุมื้อเนาะ มันก็สิอันตรายนะคะ นี่เห็นบ่คะ โรยๆ โรยๆ กันไว้เลยค่ะ แค่มันได้กลิ่นมันก็หนีแล้วนะคะ นี่นะ กันไว้
มาตรงนี้ด้วย นี่มาตรงนี้ด้วย
ตรงนี้ก็มีเหรอลูก
เออ มันเห็นมด
นี่นะคะ เห็นบ่คะ มันสิมากวนเนาะ เราก็บีบใส่ไปนี่เลย โอ้ มีเด็กน้อยมาลักเก็บสตรอเบอรี่ข่อย นี่ก็บีบใส่นะคะ ไหนเดินดู เดินดู อันใดยังบ่มีก็บีบใส่กันไว้นะคะ เดี๋ยวมันมากัดแล้วมันสิเสียหายเนาะ อันนี้เป็นวิธีไล่มดให้มันหนีนะคะ มันบ่ได้ตายเด้อ เพราะว่าเวลามดขึ้นเฮือนนะคะ แม่จอยก็สิใส่แป้งนี่โรยโรยโรยแล้วมันก็หนีเนาะ นี่นะคะ ก็เป็นวิธีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่แม่จอยใช้เนาะ ก็ลองเอาไปปรับใช้กันเบิ่งนะคะ หวังว่าคลิปนี้สิเป็นประโยชน์กับทุกคนที่กดเข้ามาเบิ่งเนาะ แม่จอยก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้พร้อมเด้อ เพื่อที่จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆที่มาอัปเดตให้เนาะ สำหรับมื้อนี้แม่จอยต้องขอลาไปก่อนนะคะ เอามาแชร์ให้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ไว้พ้อกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ